คุณผู้ชมคะวันนี้ได้เห็นประชาชนในหลาย ๆ จังหวัดทั่วประเทศรวมตัวกันใส่เสื้อสีเหลืองและจัดกิจกรรมปกป้องสถาบันพร้อมกับเรียกร้องให้ทางรัฐบาลดำเนินการกับกลุ่มคนที่ละเมิดสถาบันค่ะ ในพื้นที่กรุงเทพมหานครมีกิจกรรมที่ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติถนนแจ้งวัฒนะกลุ่มคนรักสถาบันร่วมจัดกิจกรรมรวมพลังพิทักษ์ราชันมีประชาชนสวมเสื้อเหลืองชูพระบรมฉายาลักษณ์โบกธงชาติพร้อมร้องเพลงชาติไทยและร่วมกันเปล่งเสียงทรงพระเจริญ พลตรีนายแพทย์เหรียญทองแน่นหนาผู้อำนวยการโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะเปิดเผยว่าการรวมตัววันนี้มาในนามประชาชนที่จงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์การจัดกิจกรรมจะไม่มีการพูดปราศัยไม่มีการเดินขบวนโดยอ้างว่าทนต่อพฤติกรรมของผู้ละเมิดสถาบันไม่ไหวส่วนตัวไม่เห็นด้วยกับการจัดม็อบชนม็อบเพราะไม่ต้องการให้เกิดความรุนแรง ขณะช่วงที่ทำกิจกรรมมีชายวัยกลางคนสวมเสื้อสีเหลืองชูป้ายสีดำมีข้อความที่สร้างความไม่พอใจให้กับผู้ที่ทำกิจกรรมจนมีบางคนเข้ามาถามว่ามีเจตนาแฝงตัวเข้ามาก่อกวนหรือไม่ชายคนดังกล่าวยืนยันมาร่วมกิจกรรมจงรักภักดีเช่นเดียวกันตำรวจต้องมาช่วยเจรจาและเชิญตัวออกจากพื้นที่ค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีการจัดกิจกรรมหลายจังหวัดเช่นกลุ่มคนโคราชปกป้องสถาบันเดินรณรงค์กระตุ้นสำนึกรักประเทศไทยปกป้อง3สถาบันไปตามถนนราชดำเนินพร้อมจัดเวทีปราศัยเชิญชวนชาวจังหวัดนครราชสีมาออกมาปกป้องสถาบันโดยมีนายสุวิทย์ทองประเสริฐหรืออดีตพุทธอิสระเดินทางไปขึ้นเวทีปราศัย ที่จังหวัดชัยภูมิและกาฬสินธุ์มีการชุมนุมพร้อมถือป้ายแสดงเจตนารมณ์เทิดทูนและปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ก่อนยื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีผ่านผู้ว่าราชการจังหวัดเรียกร้องให้รัฐบาลใช้มาตรการทางกฎหมายดำเนินการกับผู้ที่ละเมิดสถาบัน ไม่ต่างกับจังหวัดบุรีรัมย์ตัวแทนภาคธุรกิจพ่อค้าชาวบุรีรัมย์ในนามกลุ่มลูกหลานรัชกาลที่1ปกป้องสถาบันออกมาแสดงจุดยืนปกป้องสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ที่บริเวณลานด้านหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่1ส่วนที่บริเวณลานรัฐพิธีหน้าศาลากลางจังหวัดเพชรบุรีมวลชนสวมใส่เสื้อสีเหลืองรวมตัวกันเพื่อแสดงออกถึงเจตนารมณ์ปกป้องสถาบันโดยมีตัวแทนขึ้นอ่านแถลงการก่อนจะยื่นหนังสือผ่านไปยังนายกรัฐมนตรีและร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี ทางภาคใต้บริเวณลานศิลปวัฒนธรรมถนนสายบุรีเทศบาลเมืองปัตตานีประชาชนกว่า 5,000 คนร่วมกิจกรรมรวมพลคนปัตตานีปกป้องสถาบันเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี ปกป้องเทิดทูนสร้างจิตสำนึกรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ จังหวัดสตูลรวมพลังคนสตูล นัดรวมตัวกันเพื่อแสดงสัญลักษณ์ปกป้องและเทิดทูนสถาบันทำกิจกรรมท่ามกลางสายฝน โดยกิจกรรมจัดพร้อมกันทั้ง 7 อำเภอของจังหวัดสตูล